เทปดานเบ้ ผมตะกี้อ่ะ เป็นไง ไม่เตือนแย่มาเตือนนะ มันป้าเตย หืม มันป้าเตย มันป้าเตยต่อ เอ้ย มันป้าเตย อ้าว ตะกี้บงแอร์กับผมละ เอาบ่อยโห เอาบ่งเคย
Đâu bông thôi hả?
บ่กงตะเกียตี โอ้ ตะเกียไปตี มโยย มโยยแปร <laughs> คือโยยแปรตะเกียง แต่ได้บล็อก เอาบ่ง <laughs> ยังไง หานี่ของบ่ วันที่ 17 มิถุนา 2024 ดูนี่อ้วนมากเลยนะครับ <laughs> เป็นไง ดูบอดี้เบิร์มันจ้ะ มาดูได้ไหม cái nhà mà bên rauนะ ทำไมป้าไป ปอกเงี้ยจ้ะ
ปอเศร้า ปอเศร้า
มา
คือแมวสอง
Bọc lệch, bọc lệch hả?
ไม่เป่าเล็ก ไม่เป่าเล็ก เล็กตัวให้ <laughs> ใส่มาใส่ให้ มันนาย มันนายให้ มา ไม่อยากเป่านะ
เอา
เอาสิไงฮะ
บุ้งเนี่ยเราปะอะไรเงี้ยอยู่บุ้ง
<laughs> อันนี้ยังแสกเขา
ได้ใช่ บอก
คนรอ